นี่คือไก่หวยออกแล้วครับ อันนี้เลข
นั่งลงนั่งลง
เลขเลขที่ปูให้ศูนย์สามเก้าหกแล้วก็สี่สองปูเจ้าให้เด้อเลขออกไก่ออกแล้วรางวัลที่หนึ่งเด้อไปฟังรางวัลที่หนึ่งเด้อ
นั่งซุ่มเลขก็รุ่นเลขนี่นี่นั่งรุ่นเลขกัน
ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว
มึงระวังสูงไว้ให้ดีเด้อ อ่าเลขบ่ออกตายดิเฮา
รางวัลที่หนึ่ง
มาแล้ว
งวดวันที่หนึ่งเมษายน 2567
โอ้คือจ้องเถอะลูก
เลขที่ออก
ศูนย์สามเก้าหกสี่สองปุ๊ก
แปดศูนย์สามสี่แปดหนึ่ง
เฮ้ย
แปดหนึ่ง
เก่ง โอ้ยข้าพเจ้า
และ และบนบนออกยัง
รางวัลที่หนึ่ง
เก้าศูนย์
งวดวันที่หนึ่งเมษายน 2567 เลขที่ออกแปด
เก่งวะ เก่งไหมปู
คือหน้าเก่าแท้บัดนี้
ปูเจ๊งแค่ไหนนี่
ตาย กระเป๋าขายออกบ่นอบอกเลขบ่ถือ
ปูมันจะเก่ง มึงบอกยังไงมึงก็มาถือกนะหมาแต่งตัวนี่มึงบอกไหนมึงก็มาถือเลขเขาเจ้าเบิดหลายนะมึงเนี่ยหนึ่ง
เพิ่นเลยสิบ่ถือกระเป๋าซอย
มัน มันเลยสิมาถือกระเป๋าซอย
ตายแล้วมึงอ่ะ
ลงโทษจังไหนบ่นี่เอาบอก
ตายทั้งย่ายย่ายก็ซื้อ
มึงบอก มันออกเก้าศูนย์
ขอโทษพี่น้องกันขอโทษ
ขอโทษขอโทษพี่น้องกัน
ขอโทษลูกก่อนขอโทษ
ขอโทษพี่น้องกัน ขอโทษเอามือเจ้าออกขอโทษ
ขอโทษขอโทษ FC หน่อยลูก
มันจะให้มือไหนขอโทษพี่น้องกัน ขอโทษกัน ขอโทษ
ขอมือ ขอมือก่อน
ขอโทษกัน
ขอมือ ขอมือบอกจะขอโทษ
บ่รู้จักผิดแล้วทำผิดต้องขอโทษ
ขอมือ ขอมือลูก
ปูผมขอโทษ ขอโทษ อ้าว
ทำผิดต้องขอโทษเร็วๆ
ปูบ่ยอมรับผิดว่ะมึงกูถอดสำนักเลยบ่ต้องอยู่ละ
ว่ามีหอดยิงที่นั่งหมดแล้วบัดนี้
บอก บอก บอกเลขก็บอกเลขผิด
กาย
บอกเลขก็บอกเลขว่าถือ
กายหิงที่แล้วบัดนี้
บอกสามตัวก็บอกว่าถือมึงมานี้อืม
ขอโทษก่อน
บอกเลขก็บอกว่าถือ
ขอโทษเลย
บอกยังไงบอกบ่เฉียดบ่ฉิวเลย แต่ว่ามันออกบ้านเลขที่เขาเจ้าเด้
อืม
มันออกบ้านเลขที่เขาเจ้าแปดหนึ่งหนึ่งแปด
มันก็ทำ แปดหนึ่งไหม
มึงเขียนจังไหนบ่นี่ที่ลงโทษจังไหน
ถ้าห้านั่งมาถึงเนาะ
เวลาบอกเลขมึงก็มาบอกกันว่าถือ
บักข้าวเหนียว
เอ้ย
สำนักอยู่นี่ ไปเลย
บักเหนียวพี่บ่า
ออกจากบ้านไป
ไล่ออกจากบ้านบ่
ออกจากบ้านไป
มึงได้ตัวลูกกูเด้
นี่ไป
โอ้ ไปน้ำกันเลยพอลูกสู
ไป ออกจากบ้านไป บอกเลขผิด
ผู้ค้าดันตบ
แล้วไม่ต้องกลับมานะ แล้วพี่หมากับพี่หมาปึกปึกกดแมวเว้ยเอาไป
โอ๊ยหนาขึ้นเต่าแต่วะ
ออกไปเลย เอา เอาเสื้อไปด้วย ไปเปิดสำนักไม่ต้องเข้ามา กูไม่ต้องเข้ามา กูไปไหนก็ไป กูบอกเลขผิดอ่ะ กูไม่ต้องเข้ามา ไปทั้งพ่อทั้งลูกสู้มันละ
เพื่อนหนาเต่าเลย
ไปเลย
ไม่เป็นไรนะพ่อ ถึงพ่อยังไม่มี FC แต่พ่อก็ยังมีผมอยู่ข้างๆอยู่เสมอนะ ไม่เป็นไรนะกวดหน้าพ่อก็บอกใหม่ยังไงก็มีคนซื้อตามเรา
อ่าปูถึงไล่ออกจากบ้านวะปูเสาเว้ยเอาแล้วมึงซีเรียสละเครียดแล้วปะนี่ไปแล้วปูไปแล้ว
เข้าป้าเข้าดงแล้ว
ไปแล้ว